คุณเคยได้รับสายจากเบอร์แปลกๆไหม เบอร์ที่ไม่มีชื่อในรายชื่อ เบอร์ที่กดโทรกลับไม่ได้ แล้วถ้ามันโทรมาทุกคืน ในเวลาเดิมเป๊ะๆ คุณจะกล้ารับไหม คืนนี้คือเรื่องจริงของชายคนหนึ่งที่รับสายไปแล้ว และเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย นี่คือ คืนนี้มีเรื่องเล่า เรื่องเบอร์โทรนี้ไม่มีในระบบ แต่โทรมาทุกคืน ผมชื่อตั้ม อายุ สามสิบสอง ทำงานออฟฟิศธรรมดาในกรุงเทพ ชีวิตของผมไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น จนกระทั่งมันเริ่มต้นในคืนนั้น คืนวันพุธ เวลาตีหนึ่งสิบสามนาที ผมกำลังจะนอน แต่โทรศัพท์สั่น เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอคือ ไม่ทราบหมายเลข มันแปลก เพราะปกติระบบจะขึ้นว่า private number หรือไม่ก็ unknown caller แต่ครั้งนี้มันขึ้นว่าไม่ทราบหมายเลขแบบตัวหนังสือเต็มๆ ผมนั่งมองหน้าจออยู่นาน แล้วก็ปล่อยให้มันวางไปเอง คืนนั้นผมไม่คิดอะไร จนกระทั่ง คืนถัดมามันโทรมาอีก เวลาเดิมตีหนึ่งสิบสาม และอีกคืนก็ตีหนึ่งสิบสามเหมือนเดิมเป๊ะ ผมเริ่มกลัว เลยลองตั้งปลุกไว้ที่ตีหนึ่งสิบเผื่อจะได้ดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น พอถึงเวลาเสียงโทรศัพท์ดัง หน้าจอยังขึ้นว่าไม่ทราบหมายเลข คราวนี้ผมตัดสินใจกดรับ ไม่มีเสียงอะไรเลยในสาย แค่ความเงียบ เงียบจนผมได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง แต่ก่อนจะวางสาย ผมได้ยินเสียงแว่วเบาๆ เสียงผู้หญิงพูดว่า หนาวจัง คุณจำฉันได้ไหม แล้วสายก็ตัดไป ทุกวันนี้โทรศัพท์ของตั้มยังดังอยู่ทุกคืน เวลาตีหนึ่งสิบสาม เขาไม่กล้ารับอีกแล้ว แต่เขาก็ปิดเสียงไม่ได้ เพราะทุกครั้งที่เขาปิดเสียง เสียงจากข้างหูกลับยิ่งชัดขึ้น โดยไม่ต้องใช้โทรศัพท์เลย นี่คือช่องคืนนี้มีเรื่องเล่า ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะ คืนนี้จะกล้ารับสายเบอร์ที่ไม่มีในระบบหรือเปล่า